สวีดัสสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาดูค่ายของ Honda นะครับรับเข้าดูแลเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับเป็น HondaCity ปี สองพันสิบสอง นะครับก็เข้ามานะฮะ ด้วยอาการลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นเย็นไม่ค่อยฉ่ำนะช่างยูได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะปัญหาหลักๆมาที่อ่ะ ให้ดูก่อนก่อนนะครับความเย็นนะฮะเปิดพัดลม speed สาม thermo สุดครับความเย็นที่ทำได้ แปดจุดสอง องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับผม ก็ปัญหาหลักๆเลยนะครับก็มาให้ดูนะครับว่า ด้าน high side ค่อนข้างที่จะสูงนะครับด้าน suction เนี่ยคอมเพรสเซอร์มีกำลังอัดนะครับอยู่ที่ สามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ ส่วน high side สองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ โอเคอันนี้ก็ ถือว่า High Pressure สูงครับได้สอบถามประวัติลูกค้า ว่าทำอะไรมาบ้างนะครับลูกค้าแจ้งว่าตั้งแต่ซื้อรถมาไม่เคย ไม่เคยอ่าซ่อม service นะครับเพียงแค่มีการเติมน้ำยา สามครั้งนะครับสามครั้งนะโดยถัวเฉลี่ยกันก็หลายปีอยู่นะครับโดยครั้งล่าสุดก็เติมไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ก็ มาให้ดูนะครับ ว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับอ่ะไปดู ก็รถผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะจะเยอะนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นรถติดแก๊สก็เป็นปกติที่เลขไมล์จะเยอะนะครับอ่าอันนี้ก็ เลขไมล์นะครับผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับอ่า สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับ การปรับ speed พัดลมนะครับก็ประมาณนี้เลย นี่นะครับ พัดลม speed สามครับ thermo สุดครับ สแกนตรวจเช็คภายในระบบนะครับก็ขึ้นอยู่หัวข้อ A B S สอง สองโค้ดนะครับแล้วก็ บี ซี เอ็ม นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะถ่ายไว้ให้ลูกค้าดูนะครับเผื่อลูกค้าอยากดู เบื้องต้นช่างยูก็จะกดเคลียร์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็โค้ดลูกค้าที่ขึ้นโชว์ก็ทำการกดเคลียร์ออกปกตินะครับ ความแรงลมนะครับมาดู สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเบานะครับปกติต้องได้ยี่สิบกิโลเมตรขึ้นไปนะครับ ทั้งที่เปิดความเย็นสุดแล้วนะครับอ่าโอเคนะครับเคสนี้ก็ช่างยูได้แนะนำเป็นเคส flushing นะครับส่วนน้ำยาที่ลูกค้าแจ้งว่าเคยไปเติมมาสามครั้งนั้น ต้องตรวจเช็คว่าตู้แอร์ มีการรั่วซึมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเคสนี้ก็จะทำการรื้อทั้งระบบนะครับเป็นแนะนำเป็นเคส flushing ไปนะครับเนื่องจาก น้ำมันคอมเพรสเซอร์เสื่อมสภาพนะครับลูกค้าเติมน้ำยามาสามรอบแน่นอนแล้วว่าความชื้นเข้าในระบบนะครับเราจะแก้ที่ต้นเหตุนะครับไม่แก้ที่ปลายเหตุนะโอเคก็ติดตามรายละเอียดของงานนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนการถอดรื้อตู้แอร์นะครับ มาดูสภาพตู้แอร์นะครับ ก่อนที่จะทำการถอดออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็จะให้ดูว่า เริ่มที่จะเป็นเมือกนะครับตรงนี้นะ ซึ่งจุดนี้ก็จะไม่ค่อยเป็นนะครับ พอแล้วลูกค้าใช้เจลน้ำหอมนะครับ ก็เลยจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มีการรั่วซึมด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ นี่นะครับเจลน้ำหอมครับผม โอเค อันนี้ก็จะทำให้ตู้แอร์นะฮะตันได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ฝุ่นของเขาจะเป็นเมือกนะครับ โอเค ติดตามชมครับ ถอดตู้แอร์นะครับ อ๋อ สุดยอดอีกแล้ว เคสนี้สุดยอดอีกแล้ว เมือกอีกแล้วครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ โอ้ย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 นี่ประตู ฟินคอยผุล้ม นะครับ อันนี้คือผุนะครับผุ ตู้ ตู้ผุนะครับผุไปเองนะครับนี่ เพราะว่าใช้มาใช้งานมาคุ้มนะครับ วิ่งไม่สี่แสนนะครับ ยังเป็นตู้แท้นะครับ โอเคครับ ครับผมนี่ก็มาดูนะฮะหลังจากที่ทำการรื้อระบบออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็มาให้ดูในส่วนของแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ก็ฟินผุล้มนะครับ นี่ทั้งแถบเลยนะครับ ยาวไปนู่นยาว แล้วก็ใช้งานมาคุ้มนะครับด้วยเลขไมล์สี่แสนนะครับนี่ น็อตนี่เกลียวกลืนเข้าหากันแล้วครับ ขาดไปหนึ่งตัวน้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับดู อ่าอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ อ่าส่วนชุดคลัตช์คอมนะฮะก็เสื่อมสภาพนะครับเนี่ย อ่าลูกค้าเห็นว่าใช้งานมาคุ้มนะฮะก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ Expansion Valve ครับ เริ่มที่จะมีเขม่าครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนนะฮะแล้วก็ตู้แอร์นะฮะที่ ฟินคอยผุล้มนะครับ อืม แล้วก็มีการรั่วซึมนะ นี่นะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ก็จะเปลี่ยนถ่ายให้นะครับเดี๋ยวจะล้างให้ใสแล้วก็ตามท่อเดินน้ำยาแอร์ก็จะทำการล้างให้นะครับ โอเคโดยเคสนี้นะฮะก็ได้เสนอลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้าเลือกใช้เป็นอะไหล่เทียบครับส่วนรายละเอียดว่าเปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวช่างยู จะถ่ายให้ชมครับติดตามชมครับ ขั้นตอนการ ล้างตามท่อเดินน้ำยาแอร์นะครับเราจะล้างน้ำยาล้างไขมันก่อนนะครับ แล้วก็จะไปไล่แห้งด้วย เอฟ เก้าพัน หรือ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ มาดูเซตอะไหล่ที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ โดยเซตนี้นะฮะลูกค้าเลือกใช้เป็นอะไหล่ เทียบทั้งชุดนะครับ ก็พร้อมงานรับประกันให้ให้นะครับ เป็นงานเทียบคัดเกรดนะ ก็มาดูรายละเอียดเลยกันเลยนะครับ ก็ท่อน้ำยาแอร์นะฮะที่ เป็นท่อใช้ท่อเดิมครับทำการล้างทำความสะอาดให้นะครับ เห็นจะเห็นว่าขาวนะครับขาวเลยนี่นะครับ ขาวนะครับพร้อมรับ น้ำยาใหม่นะครับ ก็มาดูในส่วนของอะไหล่ที่เปลี่ยนนะครับ ก็แผงคอนเดนเซอร์ครับเป็นงานของปาโก้นะครับก็งานสวยครับ อ่าเหมือนติดรถมาเลยนะครับได้มาตรฐานนะครับ ก็ Expansion Valve เป็นของ Fuji Japan นะครับ ชุดคลัตช์คอมแอร์เป็นของเล็กสุพรรณครับ ตู้แอร์เป็นงานของ custom นะครับ ไม่มีขายใน Shopee Lazada ที่ช่างยูเลือกใช้ครับมั่นใจครับผม ส่วนโอริงนะฮะก็เปลี่ยนตามจุดข้อต่อที่ถอดทั้งหมดนะครับ แล้วก็เพิ่มไส้สอนนะครับก็ฝั่ง low high ครับเปลี่ยนไปเลยนะครับอ่าโอเค ก็ส่วนคอมเพรสเซอร์ก็จะทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมให้นะครับผม นี่นะครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์เราก็จะใช้เป็นของไอเบิร์กเจ็ดดาวซูเปอร์คาร์นะครับ อ่า เออไอเบิร์กเจ็ดดาวนะฮะขออภัยนะครับ ส่วนน้ำยาแอร์ก็ใช้เป็นของ ไอเบิร์กเจ็ดดาวซูเปอร์คาร์เนาะโอเคครับ อันนี้ก็สำหรับคอมลูกสูบหรือสกอร์นะครับ ใช้งานใช้ดีมากนะ โอเค เดี๋ยวทั้งหมดนี้จะทำการประกอบให้ลูกค้าครับ ล้างทำความสะอาด กล่องตู้แอร์เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะใส่ตู้แอร์นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าใช้น้ำหอมแล้วทำให้ เจลที่มันก่อตัวเป็นเมือกนะครับอ่า ที่ก่อตัวเป็นเมือกแล้วก็ไปอุดท่อน้ำทิ้งนะครับทำให้น้ำล้นขึ้นมาด้วยนะครับ ขั้นตอนการ ล้างระบบตามท่อเดินน้ำยาแอร์นะครับ โดยใช้เป็นของไอเบิร์ก เคลียร์นะครับ ขั้นตอนการประกอบตู้แอร์นะครับ ช่างยูทำการใส่แป๊บแอร์ ใส่ น็อตเรียบร้อยนะครับ จะประมาณนี้นะครับนี่ ฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาก็ทำการเป่าให้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อ่าอันนี้ก็ใส่กรองแอร์เรียบร้อยครับ ขั้นตอนการประกอบตู้แอร์ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือใส่แค่เก๊ะนะครับ อันนี้ก็จะเสร็จนะครับ ดูน้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมครับ เหลืองมากๆ เหลืออยู่ประมาณยี่ยี่สิบห้าซีซีนะครับ อ๋อให้ดูสีน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับทำการไล่รอบแรกนะครับ ดำมาก ค่อนข้างที่จะเหลืองครับเสื่อมสภาพ ก่อนล้างฟินคอยล์หม้อน้ำครับ ล้างทำความสะอาดหม้อน้ำเรียบร้อยครับ ของเดิมซ้ายมือของใหม่ขวามือนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ นี่ก็จะเป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะโดยของเดิมจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ซีซีนะครับ แล้วก็สีจะเป็นตะกอนเหลืองแดงนะอ่า ก็ส่วนของใหม่แล้วทำการตวงให้เรียบร้อยนะครับตรงตามสเปคนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันคอมนะครับเป็นของไอเบิร์กนะฮะเจ็ดดาวนะครับเป็นเบอร์ สี่สิบหก เอช ครับ ประกอบแผงคอนเดนเซอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับคอมเพรสเซอร์ อ่าอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ vacuum ทำสูญญากาศนะครับโดยเราจะ vac อยู่ สามสิบ นาทีนะครับอ่าโอเคครับ อ่าอันนี้ก็ภายในห้องโดยสารนะครับทำการเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์รถคันนี้เติมน้ำยาแอร์ไอเบิร์กเจ็ดดาวซูเปอร์คาร์ครับด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานนะครับเติมตรงตามสเปคนะครับผม มาดูค่าเกจหลังแก้ไขครับ อันนี้แอร์ตัดนะครับผม อันนี้แอร์ต่อครับโดยที่ด้าน suction อยู่ที่ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ ครับ high side หนึ่งร้อยสี่สิบห้า พี เอส ไอ นะครับมานี่เลย นิ่งนะครับเข็มก็ไม่ค่อยสวิงเหมือนเดิมแล้วฮะโอเค นี่นะครับ การระบายดีนะครับจากเดิมทีมา สองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ซึ่งเกิน limit นะครับอันนี้สู้แดดกลางวันได้สบายนะ โอเคครับผมอันนี้เย็นแอร์ตัดไวนะครับนี่ มาดูความแรงลมนะครับหลังแก้ไขอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็แรงขึ้นชัดเจนนะครับ ขั้นตอนการอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารครับ ไปดูด้านในกันครับ อ่านี่ก็พร้อมรับอากาศบริสุทธิ์ครับผม ครับผมก็มารีวิวส่งงานนะฮะหลังจากแก้ไขระบบแอร์นะครับอันนี้ก็ความเย็นลงมาที่ หกจุดสี่ องศานะครับอุณหภูมิภายนอก สามสิบ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เอ้ย สามสิบเอ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับอ่าอันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ Honda City นะฮะอันนี้ก็รถปี สองพันสิบสอง ก็มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้เลยครับ เคสนี้ก็รถลูกค้าใช้รถมาใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับและก็เห็นว่ามีเห็นความสำคัญเนาะว่าอะไหล่ลูกชิ้นมีอายุการใช้งานครับอย่างแผงคอนเดนเซอร์นะครับรถลูกค้าฟินมันล้มไปทั้งแถบนะครับแล้วก็ตู้แอร์ ที่มีผุแล้วก็ อ่ามีจุดซึมนะฮะอ่า ส่วนน้ำมันคอมเพรสเซอร์นั้นเหลืออยู่ ยี่สิบห้า ซีซีนะครับ ทั้งระบบแล้วก็ น้ำมัน เหลืองมากๆนะครับ เหลืองมากๆนะครับ ไม่มีประสิทธิภาพในการหล่อลื่น หล่อลื่นนะฮะ หล่อลื่นนะ อ่า กลไกของคอมเพรสเซอร์นะครับ อ่า อันนี้เขาก็อากาศร้อนๆเขาจะ สู้แดดไม่ได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับว่า ช่างยูหลังแก้ไขก็ high ก็ high pressure ก็ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่อยๆเองนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับเนี่ย โอเคครับ อ่า สำหรับใคร ที่ใช้รุ่นนี้ก็ฝากฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า อ่า ช่างยูก็ ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยู ทำคลิปดีๆต่อไป หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และ ก็ขอขอบคุณลูกค้าจาก รามคำแหงนะครับ ที่มาอุดหนุนร้านเล็กๆร้านนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณลูกค้าจากรามคำแหงมากครับ ที่มาใช้บริการร้านยูออโต้เอร์ครับผม